สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพารับชมนะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี สองพันสิบสาม แชมป์นะครับ รุ่นนี้เป็นแชมป์ อ่ะ เดิมบางทั้งลำ สีเดิมนะครับ สีเดิม สีเดิม ซอกเซิร์กสวย ไม่ไม่สากเลยนะครับ อ่า เดิมตะเข็บตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ บางกิ๊บใสๆเลยนะ อ่ะ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวรีวิวรอบตัวรถก่อนนะครับ อ่ะ ให้ดูรอบตัวรถก่อน แทบจะไม่มีแผลสดนะครับ ก็มีคราบริ้วรอยบ้างนะครับ นิดหน่อย นะครับ แต่ได้เดิมบางทั้งลำ นะ อ่ะ ใสทั้งคันนะครับ กับ Toyota Hilux Vigo แชมป์ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo ตัวนี้เป็น วี เอ็น นะครับ รถมือเดียว ป้ายแดง อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงนะครับ แผงเจ้าของกุหนังมานะครับ อ่ะ ตะเข็บสวยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ เบาะ อ่ะ เป็น หุ้มหนังให้ใหม่ด้วย เจ้าของออกสไตล์เรียบหรูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กุญแจสองดอกนะครับ นี่เดี๋ยวผมรีบรายงานนิดนึง ไมล์มาอย่างนี้เลยนะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ปึ๊บ อ่า เลขไมล์มาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยศูนย์สามกิโลนะครับ จอเครื่องเสียงเจ้าของติดของไพโอเนียมาให้นะครับ ระบบเสียงเครื่องเสียงดังดีมาก หลังคาไม่มีช้ำนะครับ ไม่มีช้ำ เบาะไม่มีขาด หัวเกียร์ไม่มีช้ำ พวงมาลัยไม่มีลอกนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ อ่ะ ไมล์มาอย่างนี้ สภาพดีมาก กระจกพับได้นะครับ สองฝั่ง อ่า ปรับขึ้นลงได้ปกติ อ่ะ กระจกขึ้นลงสี่บานนะครับ อ่า ใช้ได้ปกติ เดี๋ยวผมรีบรายงานนิดนึง ค่อนข้างจะหายากนะครับ รถสวยๆอย่างนี้ อ่ะ ดีดเปี้ยปะเลยนะครับ อ่ะ เม็ดอาร์ก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วดูรูปประกอบนะ แต่เดิม โดยรวมบอกเลยว่าเดิมทั้งคันหนึ่งในพันคันนะครับ จะเจออย่างนี้ นะ บางคันไปดูมาเนี่ย ไม่ผ่านครับ ซื้อได้ บางคันบอดี้ซื้อได้ แต่เครื่องเกียร์ก็ซื้อไม่ได้ก็มีนะครับ อ่ะ อันนี้คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเค นี่เพิ่งวิ่งมาร้อนๆนะครับ อ่า ร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเครื่องไอ สติกเกอร์อยู่ ประตูไม่มีแกะนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ อ่ะ พรมสะอาดแม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่ต้องกลัว อ่ะ แม่แรงอยู่ครบเลย ผมก็สะอาดจัดนะครับ บวกลบคูณหารกับสภาพตัวรถเอานะครับ อ่า เดี๋ยวราคาผมลงไว้เนี่ย เดี๋ยวลงแอปแดงด้วยนะครับ ลูกค้าแอปแดง เรียกร้องอยู่อยากได้แชมป์นะครับ อ่ะ ประตูหลังสวยทุกบานนะครับ เม็ดอาร์คไม่มีหายนะครับ อ่ะ ประตูปิดนิ่มๆนะครับ บางเดิมนะ K Sport เอ่อ K Motor ยังอยู่นะครับ อ่า ตะเข็บหลังขวางขวาสวยนะครับ อ่า เอ อาร์ อยู่ครบนะครับ ฝา R อยู่ครบ ล่องสวย ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ล้างให้นะครับ พอดีเพิ่งมาสดๆเลย แต่ไม่มีผุแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ L ยังอยู่นะครับ สวย ตะเข็บฝั่งซ้ายก็สวยหมดเลยนะครับ อ่า เอ แอล อยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์สวยจัดนะครับ ถือว่าสวยเลย ไม่มีการ อ่ารอยแทบจะไม่มีเลย ไม่ได้บรรทุกหนักนะรถ มือเดียวสบายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูข้างล่างโคตรจะใส นะครับ อ่ะ ข้างล่างโคตรจะใสเลยนะครับ ไม่ได้พ่นด้วยนะ ไม่ได้พ่นด้วย อ่ะ ข้างล่างใสจัด กระสีไม่มีผุไม่มีดามนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สวยกริบนะครับ ยางได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของ Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ อ่ะ สี่เส้น ดอกหนาเป็นนิ้วนะครับ ใช้กันยาวๆ ไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนให้เสียเวลานะครับ อ่ะ ประตูหลังฝั่งซ้ายครบนะครับ อ่ะ คนไกลมาก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ประตูหลังฝั่งซ้ายตะเข็บตรงเปี้ย อ่ะ ประตูหน้าฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้าย ตรงเปี้ยนะครับ อันนี้เป็นแค่คราบกาวเฉยๆนะ เออ สวย อ่ะ สวยหมดนะครับ นะครับ คอนโซลไม่มีช้ำนะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงก็ดังดีนะครับ อ่า book service อยู่ในนี้นะครับ รถมือเดียวนะครับ หาใช้อยู่ ถ้าสภาพนี้ซื้อไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ารถมือสองมันจะเป็นสภาพยังไงนะ เห็นไหมครับ ประตูไม่มีแกะ เดิมโรงงานหมดเลย เม็ดอาร์คครบ เครื่องนิ่มมาก บันไดล้างให้ อ่า บันไดมาอย่างนี้ก็คือขาวๆเลย นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ทำความสะอาดให้อีกนิดหน่อยครับ อ่ารถโดยรวมสวยนะครับ อ่า สวยหมดเลยนะครับ อ่ะหม้อคงหม้อแคทอะไรหม้อพักยังอยู่ครบ นะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ มีริ้วรอยกันชนบ้างนิดหน่อยนะ เออ ต้องบอกไว้ก่อนนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เป๊ะเลยเห็นไหมครับ กระจก ตาโตโยต้าอยู่ทุกบานนะครับ อยู่ทุกบานสีก็ฉ่ำๆเลยนะครับ ภาษีก็ อ่าหกแปดเลยครับหกแปดเลย นะครับ แล้วก็อ่ากระจกโตโยต้านะครับ อ่า เครื่องนิ่มมากไม่มีเคก อ อ่า เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องนะครับ อา อา อยู่ครบนะครับ แก้มไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ ติ่งเชื่อมของโรงงานอยู่ครบนะครับ วงเดือนอยู่ครบนะครับ เลขคันหน้าอยู่ครบ หม้อน้ำเดิมโตโยต้าเด้อ อ่า วงเดือนอยู่ครบนะครับ L อยู่ครบ ติ่งด้านซ้ายก็ไม่มี อ่า แกะนะครับ น็อตไม่มีขยับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ปี สองพันสิบสาม แท้นะครับ สอง เค ดี นะครับ มกอยู่ครบ ซอกเซิร์กเดิมหมด น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ เออ เห็นไหมอ่ะ รถเดิม เดิมหมดเลย สติกเกอร์น้ำยาแอร์อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ คันไหนไม่มีก็พิจารณาเอานะครับ อ่ะ โตโยต้าอยู่ครบนะครับ ฉนวนกันความร้อนสวยกริบ คันหน้าสวยกริบ อ่ะ คันล่างไม่มีขยับนะครับ เพราะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ ซอกเซิร์กสวย เอ บี เอส มาพร้อมนะครับ เครื่องแห้ง เห็นไหมครับ เครื่องแห้งเดินนิ่มนะ เดี๋ยวดูไอ น้ำยาหม้อน้ำไม่ต้องไปถ่ายแล้ว อ่ะ เปิดไปเลย น้ำมันเครื่องไม่ดำนะครับ ไม่ดำ มาร์กโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ อ่ะ เออ แบบนี้ไม่ใสก็ ก็ไม่รู้มือสองในตลาดแบบไหนจะใสนะครับ ผมก็พยายามคัดให้แล้วนะ เออ รถทุกคันเนี่ยพยายามคัดให้แล้ว เมื่อวานไปดูมาสองคันยังไม่จบเลยครับ รถเดิมแต่ซื้อไม่ได้ อ่ะ บอกไว้เลย เมื่อวานไปดูรถเดิมมาแต่ซื้อไม่ได้ เพราะบางอย่างมัน มันให้ มันให้ซื้อไม่ได้ครับ เออ อ่ะ อันนี้เดิมหมดเลยนะ เออ เห็นไหม ซุ้มซอกนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ซุ้มซอก อ่ะ ยางปีสองพันยี่สิบสองไม่ต้องกลัวนะ เออ ก็ฝากไว้หน่อยกับโตโยต้า อ่ะ เดี๋ยวดูหลังคานิดนึง อ่ะ ก็มีคราบขี้นกบ้างนะครับ แต่โดยรวมสวยนะครับ สวยหมดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่มีการกระแทกนะ เพราะว่าเจ้าของไม่เคยบรรทุกหนัก ถ้ารถช้ำหนักมันจะตรงนี้จะเป็นริ้วรอยเยอะนิดนึง อ่ะ เลขไมล์อย่างนี้นะครับ เครื่องเสียงของ Pioneer หลายตังอยู่ อ่า ไฟติดครบ อ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟหมดเลยเนาะ เทสไฟไปรอบตัว น่าใช้ครับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ ใช้ไปเลยยาวๆนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็ผมลงไว้เนี่ยประมาณสามแสนนิดๆนะครับ ต่อรองได้นะครับ ท่านใดมาแล้วไม่อยากเสียเวลาก็ดูวิดีโอไปก่อนนะครับ เออดูวิดีโอให้ชอบแบบแบบลูกค้าคันที่แล้วเนี่ย เขาจะดูวิดีโอเป็นเป็นสิบสิบรอบเลย เขาก็เลยถึงตัดสินใจมาว่าโอเค มันชัดเจนตรงปกนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงอ่ะถ้าไอออกน้ำมันกระเด็นไม่ต้องมาซื้อนะครับ เดี๋ยวคุณเอาไปคุณก็ต้องไปซ่อมอีก แต่คันนี้พร้อมใช้นะ เดี๋ยวผมลงราคาไว้ต่อรองได้นะครับ รถอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมฝากเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ห หกสี่แปด หกสองแปดสาม นะครับอาร์ต คันนี้ test มาให้แล้วนะครับ หลายร้อยกิโลผ่าน ล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เนาะ โอเค เล่มไม่มีชำรุดสูญหายครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า ดูไว้ชอบนะครับ ชอบแล้วติดต่อกลับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงแอปแดงด้วย แอปดำ แอปฟ้านะครับ ช่องทางไหนเจอก่อน ขอดูก่อนก็ติดต่อกลับมานะครับ อ่ะ ให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง โคตรสวยอ่ะ ผมบอกเลยมือสองโคตรสวยอ่ะ กว่าจะคัดได้แต่ละคันเนี่ย รถบ้านนะครับ คันนี้รถบ้านแท้เลย มือเดียวป้ายแดง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ